ร้านผัดไทยร้านนี้เป็นร้านที่ขายมานานกว่า หกสิบ ปีนะฮะ
ค่ะ
ใช่
หกสิบ ปีไม่ใช่ ห้าสิบ ปีและนี่คือ
จ้ะ
generation ที่สามแล้ว
อ
เชื่อไหมื
ม
ลาออกจากงานประจำมาเพราะป่วยหลังจากรักษาตัวเองก็เลยคิดว่าอืมไม่อยากให้สูตรของที่บ้านอ่ะมันหายไปก็เลย
อืม
reform ใหม่ขอต้อนรับอายจากร้านย่าเล็กผัดไทยหอยทอดสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะค
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะเธอเอ้ย
ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเธอ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเธอ
อายอายเปิดร้านนี้มารุ่นสามของอายนี่กี่ปี
รุ่นสามของไอนี่ตอนนี้ถ้าเป็นรุ่นไอห้าปีค่ะ
ออกเพิ่งทำมาห้าปี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าสมมติ generation
แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ
แต่ถ้า
ของเรา
หกสิบกว่าปีแล้วค่ะเพราะตั้งแต่คุณทวด
ว้าย
แต่ว่าพอมาเปลี่ยนยุคไออ่ะก็เพิ่งได้ห้าปีอะค่ะ
โอ้โฮ แล้วย่าเล็กนี่คือรุ่นไหน
คุณแม่ รุ่นสองค่ะของ
รุ่น
รุ่นสอง
ไอรุ่นสาม
สอง
เป็นชื่อร้านนี้มาตลอดเลย
ใช่ค่ะ จริงๆอ่ะชื่อร้านนะคะเราจะไม่มีค่ะ เพราะเราขายแบบบ้านๆขายเพิงหน้าบ้าน
อ๋อเออมันไม่มี
อ๋
อย่างเงี้ยนะคะมันไม่มี
ร้านมันไม่ชื่อ
อ
ร้านจนมามีจนรุ่นไออะค่ะไอก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะปกติคนมาทานก็จะบอกร้านผัดไทยที่แบบร่มเขียวๆอ่ะขาดขาดอะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วเขาก็หากันไม่เจอ
เออ
ไม่แต่เขาบอกว่าร้านผัดไทยร้านนี้ความพิเศษคืออะไรรู้ไหมคะรอนานกว่าจะผัดได้เนี่ยโคตร
อืม <chuckles> จริงเหรอ จริงไหม
จริงค่ะจริงค่ะ
ช้าบางทีต้องรอเป็นชั่วโมง
จานหนึ่งใช้เวลาเท่าไร
จริงๆอ่ะคำว่านานอะค่ะมันไม่ได้นานแต่ด้วยจำนวนที่ลูกค้ามากค่ะ คือรอนานสุดคือสองชั่วโมงครึ่ง
ปาดนี่แหละของอร่อย
โอ้โฮ
สองชั่วโมงครึ่งค่ะ
เออ
แบบนี้แล้วของอร่อย
คนเยอะมาก
ใช่ค่ะ เพราะว่าหอยทอดเนี่ยค่ะ จานต่อจานเนี่ยเราใช้เวลา สามถึงห้า นาที แล้วลูกค้าทุกท่านนะคะทานหอยทอดหมดแล้วคุณแม่ผัดให้จานต่อจานจริง
ค่ะ
ๆ ค่ะ
อ๋อมันถึงจะอร่อยตัวเองนึกออกป่ะ
มันถึงจะอร่อยค่ะเรา
เออแต่แต่ผัดทิ้งไว้มันจะ
เมื่อกี้ที่
ไม่ได้ผัดรวม
ไม่ได้ไง
เมื่อกี้ที่เขาเราจะกินปุ๊บเขาจะบอกว่า
เดี๋ยวผัดให้จานต่อจาน
กลัวยมจังเลยแต่ไม่ต้อง ก็คือจะผัดจานต่อจานนี้แหละ
ใช่ค่ะ เราจะผัดจานต่อจานค่ะไม่ว่า
ฮะ
คุณอาอยากรู้อะว่าวันนี้ที่เราได้กินผัดไทยวันนี้นะรสชาติหรือ
ลูกค้าจะเยอะ
อืม
อะไรเงี้ยเป็นเหมือนรุ่นหนึ่งตอนคุณยายไหมหรือว่าเรามีแปรเปลี่ยนยุคอะไรไปแล้ว
จริงๆอะค่ะ เราไม่เปลี่ยนเลยค่ะ จริงๆไออยากบอกแม่นะคะแล้วบอกลูกค้าทุกคนว่าไอยังอนุรักษ์ความโบราณคือจริงๆอะผัดไทยหอยทอดทานที่ไหนก็ได้
อืม
แต่ทำยังไงให้แบบว่า
อืม
โบราณที่สุด
เมื่อโบราณที่สุดอะค่ะ เรายึดว่าเอาโบราณที่สุด แต่เราอาจจะมา
อืม
adapt ในวัตถุดิบมากขึ้นเท่านั้นเอง
ก็คือวัตถุดิบทุกวันนี้มันเอาแบบโบราณเหมือนเดิมมันคงไม่ได้ถูกต้องไหมล่ะ
เออ
ใช
ใช่ค่ะใ
มันอาจจะมีความ
่
ช่
สะดวกมากแต่มันก็จะมีอะไรมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ต้องย้อนกลับไปอย่างนี้ฮะเมื่อก่อนนี้ต้องยอมรับว่าที่เราเรียนจบมาได้เรามีเงินมีทองรักษาทุกอย่างที่โตมาได้โตมาจากผัดไทยหอยทอด
จริง ๆ ค่ะ โตมาจากผัดไทยหอยทอดจานละ หกสิบ บาท เมื่อก่อนขายจานละแค่ สอง บาทเองด้วยซ้ำตั้งแต่
อ๋อเหรอ
โอ้โฮ
ตั้งแต่สมัยคุณทวดพายเรือค่ะ ขายอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อขายขายแม่น
อ๋อ ที่
ขายอ้ยู่ใน
ำ
แบบว่าเป็นผัดไทยอยู่ในเรือ
แม่น้ำ ใช่ ผัดไทยอยู่ในเรือแล้วก็บีบแตรเอาอะค่ะแล้วคนก็จะเรียก
อร่อยมากนะอย่างงั้นน่ะ
ก็น่า
จานละสองบาท
เออ
เขาอยู่งั้น
เอง
เมื่อก่อนเริ่มจากจุดเริ่มต้นคือผัดไทยที่ขายบนเรือนึกออกไหมขายตามแม่น้ำเจ้าพระยาแถวนนทบุรีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ที่บ้านอยู่ริม
ใช่
จะไปเรื่อยๆ
แม่น้ำ ตอนเด็ก ๆทัน
ใช่ค่ะ
ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะจานละสองบาท
เออ
ใช่ค่ะ
จนวันหนึ่งรุ่นแม่แล้วเนาะถึงย้ายขึ้นมาบนบก
บนบทใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเมื่อก่อนตอนแรกๆจุดเริ่มต้นคือเขาขายในเรือ
อืม
แล้วเขาก็ย้ายขึ้นมาบนบก
เรือก็คือเหมือนรถนั่นแหละเมื่อก่อนเขาสัญจรกันเรื่อไ
ใช
อ่ะ
ง
ใช่
แต่ปรากฏว่าบนย้ายขึ้นมาบนบกปุ๊บแม่ ขายเท่าไหร่ก็ไม่รู้หรอกเพราะกว่าจะได้แต่ละจานนี้ยากเหลือเกิน
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะ
เขาเรียกว่าพอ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 มีจะกินไปทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่เราก็พอมีเงินเหลือที่จะส่งลูกเรียนทั้งหมดกี่คน
สามคนค่ะ
โอ้โหเก่งจังเลยคุณนาย
สามคน ลูกเรียนจบหมดสามคนจากผัดไทยหอยทอดหมดเลย
ใช่
อืม
แต่เมื่อก่อนมันอาจจะไม่หนามีไม่มีหน้าหอยชงหอยเชลล์อย่างนี้มันก็มีแต่ผัด
ใช่ค่ะ
เป็นผัดไทยสมัยก่อน
ไทยกับหอยทอด
เป็นผัดไทยค่ะแล้วก็เป็นฟืนฟืนของต้นทุเรียนค่ะเพราะคนจังหวัดนนท์เนี่ยปลูกทุเรียน
ปกติ อ๋
หรอไม่เหมือน
ใช่ค่ะ
อ
กันหรออาฟืนกองกลางก็จะได้รสหนึ่งฟืนแบบว่าไม้แดงก็จะได้แบบหนึ่ง
ไมาคือเมื่อก่อน
จริง
อย่างเงี้ยหรอ
นนทบุรี
เมื่อก่อนทุเรียน
จริง
มีแต่สวนทุเรียน
สวนทุเรียนค่ะเขา
ใช
คือ
่
ก็ใช้ฟืน
วัตถุดิบของเขามันเอื้อให้มันอร่อยแบบนั้นถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออ
ก็คือฟืนอะฟืนที่เอาไปเดี๋ยวนี้มันเป็นเตาแก๊สแล้วเนาะ
จ้า
ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยฟืนที่จะผัดผัดไทยต้องใช้เป็นต้นทุเรียน
อืมอืม
ใช้เป็นฟืนจากต้นไม้คิดดูว่าเมื่อก่อนนนทบุรีมีทุเรียนเยอะ
ใช
แต่เดี๋ยวนี้นนท่บุรี
ขนาดไหน ไม่เหลือแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
นะฮะ
ค่ะ
แล้ว
แต่จุดพลิกผันของเราเองเนี่ยอยู่ดีๆแจ็คพอตเกินเกิดขึ้นกับเรา
ใช่ค่ะเป็นแจ็คพอตที่เราคาดไม่ถึงเลยว่าจะเกิดในแบบวัยสามสิบด้วยซ้ำ
สามสิบอายุสามสิบเจอมะเร็งระยะสี่
ระยะที่สี่
โอ้
โอ้โห
ค่ะเป็นมะเร็ง
แม่มึงเจอระยะแจ็คพอตด้วยเนาะน้องเนาะ
จริง
ใช่ค่ะเพราะว่าอาการไม่ออกเลยนะคะ
เป็นที่ไหนมะเร็ง
จน เอ่อมันลุกลามไปถึงลำไส้อะค่ะ
โอ้โห
อ่า
รอดมาได้เก่งมากเลยเนาะ
ก็ก็โห เอ่อเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนมี <laughs> แล้วแล้ว
ก็ไปหมด
แล้ว รักษาธรรมชาติบำบัดแล้วก็เชื่อฟังคุณหมออะค่ะทุกอย่างมันต้องควบคู่ไปพร้อมกัน
แต่ที่บอกว่าอาการมันไม่ออกแล้วทำยังไงเราถึงแบบมันมีอาการยังไงที่ทำให้เราต้องไปหาหมอ
แล้วอยู่ดีมันรู้ได้ไงว่า ไปตรวจถึงเจอ
อ๋อมันมันมันปวดเอวปวดท้องค่ะแล้วมีเลือดออกในลำไส้
คุณฟังดีๆนะฮะ
เริ่มจากปวดเอวปวด
ไม่มีอาการ
ใช่ค่ะ
หลัง
อื่น กินข้าวได้ปกติ
ปกติค่ะ
energy เราทำงานได้ปกติ
ปกติค่ะ
ออกไปทำงานออฟฟงออฟฟิศเหมือนปกติ
ปกติค่ะผิวพรรณปกติไม่มีความดำไม่ผอมลงเลยไม่มีอะไรนะคะใช้ชีวิตเหมือนคนปกติจริงๆค่ะ
ไม่ดำไม่อะไรเลย
โอ้
ไม่ผอมลงด้วย
ไม่ผอมลงค่ะ
ที่เขาบอกเป็นมะเร็งจะต้องบอกไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยแต่อยู่ดีๆมาเจอแม่งเจอระยะสี่เลย
ระยะสี่ค่ะคุณหมอบอกว่าเออคุณอายน่าจะเป็นมะเร็งระยะสี่นะคะ
ตอนนั้นเขาบอกเป็น
ไปหาหมอ
เป็น
ที่ไหน
ไว้
ด้วยอาการปวดหลัง
ก็คืออ่าส่องกล้องอะค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาก็เจอ
คือถ้าสมมติเราไม่ไม่ไม่ปวดท้อง
ไม่ปวดท้อง
ไม่ปวดท้อง
ไม่ปวดท้องเขา
ไม่ปวดหลัง
ปวดหลัง
คงไม่ส่อง
ไม่ปวดครึ่งหนึ่งอะค่ะ
ถ้าสมมติเราไม่ปวดครึ่งนึงอ่ะเขาคงไม่ส่องกล้องให้เราหรอกถูก
โอ
ใช่ค่ะ
ต้องไหม
้
ถ้าวันนั้นก็คือหมอตัดสินใจส่องส่องปุ๊บแจ็คพอตมาหาเราเลยณวันนั้นมันบอกชีวิตเราว่ายังไง
เอ่อสิ่งแรกก็คือคิดว่าลาออกจากงานก่อนค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าทำงานหาเงินไปอ่ะไม่ไม่ตอบโจทย์แล้ว
อืม
เอาสุขภาพก่อนแล้วคิดว่าเอ้ยเริ่มจะปรับเปลี่ยนก็คือหน้าที่ของเราคือการออกกำลังกายแล้ว ออกกำลังกายเพื่อสู้กับมันนะตอนนั้นนะคะเราก็เอาศาสตร์หลายหลายแขนงของหมอ
อืม
ออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อจะสู้กับมะเร็ง
ญี่ปุ่น ใช่ค่ะเพราะว่าหมอเขาบอกว่าคือถ้าคุณจะให้คีโมคุณจะฉายแสงอะร่างกายคุณต้อง
เออมันจะต้องแข็งแรง
ร่างกายต้องแข็ง
แข็งแรงก่อน
ไม่ใช่แต่หนูอยากรู้มากเลยตอนเนี้ยก็แบบมีน้องๆอะไรอย่างเงี้ยแบบตรวจพบเหมือนกันแบบขั้นที่แบบขั้นแรกขั้นสองอะไร
แรง
ขั้นแรกยังไม่เป็นไรหรอก
อย่างเงี้ย เรารู้แล้วว่ามันแต่มันก็มีคนที่แบบอยู่ในภาวะนี้เหมือนกันแล้วใจมันเสียแต่ว่าพี่อายก็คือลุยฉันจะลุยอะไรทำให้พี่อายแบบรู้สึกว่าฉันจะไม่ยอมตุยในวันนี้อะไรอย่างเงี้
ใจเสีย โอ้
จริงๆคือใจเราอะค่ะต้องเป็นนาย
ยพี่อาย
กายเป็นบ่าวคำพูดนี้คือใช้ได้จริงๆนะคะเพราะว่าไอไปโรงพยาบาลนะคะทุกคนไอไปกับคุณแม่ทุกคนคิดว่าคุณแม่เป็นมะเร็งไม่คิดว่าตัว
อืม
อืม
ไอเป็น
อืมเพราะยังสาวอยู่
แล้ว ใช่ค่ะแล้วไอบอกว่าทุกคนไอเป็นมะเร็งนะเราเราเป็นมะเร็งอย่าอย่าอย่าเพิ่งแบบท้อบางคนรู้ตัวเองเป็นวันเดียวกลับไปซม แล้วก็เสียกันไปเลยที่ที่เจอกัน
อืม
ใช่เขาบอกว่าส่วนใหญ่ที่เป็นมะเร็งคือจำ
ที่โรงพยาบาลอะ
ใจเสีย
ใจไม่ได้
ทำใจไม่
ใจเสีย
ทำใจไม่ได้แล้วมันท้อแล้ว
ได้
อืม
มันตายเองมันเฉา
อืม
เหมือนของน้องอายอาจจะต้องแบบตัดผมคิดตอนนั้นก็คือหมอบอกว่าตัดผมออกโกนผมเลยนะเพราะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคีโมอะค่ะมันจะผมร่วงหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะตอนนั้นผู้หญิง
มันจะร่วงหมด
อือใช
เราเรามันจะเฟลลงนิดนึงค่ะแต่สุดท้ายคิดว่าเอ้ยสุดท้าย
่
แล้วมันขึ้นมาได้ยังไงวะเนี่ย
เราจะปลงได้จริง
มันเป็นคีโมไปกี่รอบ
ๆห้าค่ะ
โอ้โหแล้วกลับ
แล้วผมร่วง
เก่ง
หนูเต็ม
หมดเลยไหม?
มาก
steam ค่ะคีโมห้า
แล้วก็ผมร่วงหมดเลยไหม?
ก็ด้วยความที่คุณหมอค่ะเขา เขาบอกว่าเขาอยากทดลองในตัวไอเขาประชุมแพทย์มาเลยอะค่ะเพราะด้วยความที่อายุน้อยแล้วเป็นระยะที่สี่แล้วมันไม่
ก็ให้สู้ได้
แล้วให้สู้เขาก็พยายามปรับสูตรก็ร่วงนะคะร่วงร่วงเกือบหมดค่ะก็สุดท้ายก็เลยโกนออกดีกว่า
เก่งมาก
อืม
ร่วง
เลยอ่ะเก่งที่
เก่ง
ร่วงเกือบ
หัวใจเก่งอ่ะแล้วร่างกายก็คือแบบลุยไปกับใจอ่ะอืม
จริง ใจสู้
จริงๆไอมองว่าถ้าตัวไอไม่แข็งอะค่ะคนข้างๆไออะเขาจะไปก่อนไอ
เออ
อืม อืมก็จริง
ถ้าเราไม่แข็งแรง คนข้างๆมันทุกข์กว่าเราแน่นอน
ใช่ใช่ เขาเขาจะไปก่อนไอไอ
อืม
แม่ก็น้ำหนักลดไปหลายโลเลยอะพอลูกสาวทานข้าวไม่ได้นอกจากเงาะวันละลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมันกินได้แค่นั้นเหรอเงาะ
ไอก็เลย มันมันมันได้กลิ่นอาหารไม่ได้ค่ะพอไอมาทำร้านอาหารเนี่ยไอก็เลยรู้สึกว่าไอบอกทุกคนเลยนะว่าไอเป็นมะเร็งแล้วอาหารร้านไอเนี่ยไอพยายามที่จะถ้าเป็นตัวไอทำนะคะไอจะเป็นคนทำอาหารเองด้วยซ้ำทุกวันเนี้ยแล้วไอไม่ใส่ผงชูรสเลยแม้แต่เอ่ออาหารทะเลอะที่มันแช่อะค่ะไอจะไม่รับเขามาเลยถ้าไอไม่เห็นหรือแม้แต่ตอนกลางคืนไอจะดูวิดีโอคอลเลยว่าปูเนี้ยเขา
สดแค่ไหน
สด ยังมีชีวิตอยู่จริงหรือเปล่า
เพราะเราผ่านกระบวนการ
อืมเอาละค่ะ
ร้าน
ที่มันอาจจะทำให้คน
ใช่
เธอเธอร้านนางประเสริฐจริงๆเธอ
อื่นเกิดได้ใช่ไหม
อืม
เออวันนี้รู้สึกว่าเอาแขกรับเชิญมาถูกต้องจริงๆคือเอา
อืม
อืม
ง่ายๆนางผ่านจากมะเร็งมาปุ๊บ
อืม
นางวิดีโอคอลเลยว่าปูเนี่ยหนึ่งจะต้องไม่มีสาร
สดไหม? อืม
ต้องไม่มีฟอร์มาลีนถูกต้องไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อาหารทะเลทุกชิ้นจะต้องไม่จุ่มฟอร์มาลีนเพราะกูผ่านจากมะเร็งมาแล้วอ่ะ
อืม เพราะรับผิด
กู
จริง
ชอบคนกินไงกลัวว่าตัวเองคนอื่นอ่ะจะเป็นแบบนี้
รอดมาแล้วอ่ะกว่ากูจะรอดมาได้อ่ะนึกออกปะล่ะ
ๆใช่ค่ะใช่
แม้กระทั่งอาหารถ้าไม่สดจริงก็ไม่ขาย
ใช่ค่ะไม่สดจริงคือไอไม่ขายเลยค่ะถ้าหมดก็คือหมดถ้าวันไหนไอได้ปลาหมึกมาสิบสิบห้าตัวไอขายแค่นั้นจริงๆไอขายแค่นั้นจริงๆแล้วก็เพราะว่าอาหารนะคะเรากินเข้าไปอ่ะมันบอกจริงๆนะคะว่าอะไรคือคุณอะไรคือโทษมันบอกมันบอกจริง
อืม อืม
เพราะมันอยู่ที่เรากินเนาะ
ใช
ๆมันอยู่ที่เรามันอยู่ที่เรากินจริงๆอะค่ะ
่ อืม
นั่นแหละค่ะ
ทีมงานหมุนกันใหญ่แล้วค่ะ
ค่ะ อืม อืม
แต่เขาคุยดีจังเลยอ่ะ
สนุกจังเลยอะ
จริงแต่มัน
จริง
เออ
เลิศตรงที่แบบว่าร่างกายเขาสู้แล้วใจเขาสู้อ่ะแล้วร่างกายก็สู้กับใจเลยอ่ะ
อืมเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
รสอะ
อ้าวต
อืมั
วเองจ๋า
เราต้องไปเบรก
เดี๋ยวเราไปเบรกแป๊บนะเ
แล้วเดี๋ยวกลับมา
ได้ค่ะ
ดี๋ยวกลับมาดูเมนู
ดูแต่ละเมนูผัดไทยแล้ว
มาชิมสิ
รู้สึกว่าไอ้ของที่อยากจะห่ออยากจะจ่ายเงินเลยอ่ะ
ก็หอยทอดกัน
คิดเงินฉันหน่อยเถอะ
<laughs>
ไม่เป็นไรค่ะ
จริง
ไม่เป็นไร
เพราะเขาน่ากินมากเลยอ่ะตรงเนี้ย
ๆรู้จ่ายเงินไปเถอะที่เราห่ออ่ะจริงๆรู้สึกฟังแล้วรู้สึก
อ่ะเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ก็น่ากินนะคะเหมือนหมูหมูสับปะเค็ม
เหมือนโดนตบหน้าไงไม่รู้ นี่หนูผัดเองเหรอลูก
แม่กินเองก็ทำเองค่ะนี่มาใส่ลูกปุ๊บแล้วคั่ว
อืม
มีเผ็ดหน่อยพี่หมวยอ่าโอเค
ผัดไทยหอยทอด
อืม
ค่ะ
กินกันไปเคกันไป
หล่อนทำเป็นเนาะ
อ๋อ
วายแล้วน่ากินมาก
หุยน่ากินมาก น่ากินมากเธอเอ้ยทำไมเธอผัดเก่งจังเลยอะเธอ
อืม จริงจริง
ได้เลยนะคะ
จริงจริง
คนก็คิดว่าหนูเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วเนี่ย มองกล้อง
ได้นะคะเนี่ยได้
หนู
<laughs> กินได้ไหมคะอาจารย์กินได้ไหม
นะคะ
แล้วรายการ
คะ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป
อื่น แล้วหนูพี่ของจับปุ๊กกบปุ๊กกบไปเดินแบบอยู่ที่ฮ่องกงเหรอลูก
ว้ายพี่มุโกะไปเดินแบบเลยค่ะ
ทำไมคะ
ทำไมอะ
เพราะว่าต้องไปทางโกอินเตอร์แล้วถ้ามาทำแบบว่ารายการแฉมาผัดไทยอย่างเงี้ยมันเอเจนซี่เขาจะมองว่าเราเป็นแม่ค้าเป็นอะไรหรือเปล่า
มันไม่ใช่
แล้วไอ้ปุ๊กกบไปไหนลูก
ตลาดสดสนามตลาดสดสนามเป้าพี่มุโกะคนจะเห็นนะว่าแบบทำงานเออเออตลาดสดพระรามสี่อะ
ตลาดสดพระรามสี่อีบ้า
พี่มุโกะไปทางนั้นเลยดีมากค่ะเอเจนซี่เขามองว่าเราโก
อ๋ออุ้ยกุ้งแห้งตัวใหญ่มาก
กุ้งแห้งใหญ่มากค่ะ
อินเตอร์
แน่นอน
กุ้งแห้งตัวใหญ่มาก
ท่านผู้ชมเมื่อกี้ที่เราคุยหลังรายการอนุผัดไปก่อนนะลูก
หุยน่ากินมาก มาได้แล้วเนาะ หอมมาก
ก็คือเอาง่ายๆทุกอย่างร้านของเขาตัวเองผ่านจากความเป็นมะเร็งผ่านจากความเป็นความตายมาเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
อีปองเคยตายไหมกูสัมภาษณ์อยู่
แย่งซีนมาก ปิงปองเธอแย่งซีนมากผัดไทยยายปิงปอง
นะครับ
อย่างนี้
อ่ะต่อ
มา
ทุกอย่างอย่างแรกคืออาหารทะเลจะต้องไม่มีฟอร์มาลีน
ใช่ค่ะ ต้องแม้แต่น้ำเกลือไอก็ไม่ให้เขาแช่นะคะ
น้ำเกลือก็ไม่
ต้องสดสด
ต้องสดจริงๆค่ะพี่ดา ด้วยความที่เกลือ แสดงว่ามันไม่สดแล้ว อะไรที่
อืม
อืม
มันดองเกลือค่ะพี่ อันนี้เราต้องเข้าใจ nature ของอาหารก่อนว่ามันมันไม่ใช่แหละไอก็จะไม่ไอไม่รับเลยค่ะวันไหนไม่มีบางครั้งลูกค้ามาที่ร้านอ้าวทำไมหอยเชลล์ไม่มีแล้วจะมีเมนูนี้ทำไม
อืมอืม
อืม
ซึ่งไอบอกมันไม่ได้มาจริงๆอ่ะเราควบคุม
ถ้าไม่ได้มาตรฐานของเราเราก็
ฮะ
ใช่ค่ะใช่
ไม่รับ
แต่คุณดูเมนูของเขาอาดาด้าไล่เมนูหน่อย
มีอะไรบ้างเริ่มจากนี้เลยที่บอกว่าปลาหมึกตัวใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
สังเกตว่าจะใช้ปลาหมึกไซส์ใหญ่
ใช่ค่ะ เป็นหอยทอดปลาหมึกไข่ค่ะ
อันนี้หอยทอด
ฮะ
หุ
อ่า
หอยทอดปลาหมึกครับ
ย นี่แล้วดูนะคุณผู้ชมตัวใหญ่ๆเลยอะดูเด็ก
นี่
นี่เธอดูเด็ก
หอยทอดปลาหมึกไข่
ไข่ตัวใหญ่มาก
ไก่ตัวอย่างนี้เลยนะคะ
แล้วเมื่อกี้กินแล้วอร่อยมากหอยเชลล์เขาแบบว่า
ปลาหมึกไข่
cooking แบบว่า
วิ นี่ไข่อะ
ไม่แบบ
ไข่
ฮะ
มด
มันค่ะ
นี่
นี่
อร่อยมากอ่ะ
คือหอยนี่คือไข่ปลาหมึกอ่ะเราไปต่อที่หอยทอด
เอออ่ะเมนูต่อไป
หอยทอดหอยเชลล์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นหอยเชลล์ผัดพริกขี้หนูค่ะ
วันนี้น่ากินมากคุณผู้ชมหอยเชลล์แบบพริกขี้หนูแล้วอันนี้อะไรคะ
อืม ค่ะ
อันนี้คือหมูสับปลาเค็มค่ะไอเพิ่งทำและรายการแฉเป็นรายการแรกเลยค่ะของประเดิมเลยค่ะ
ประเดิมประเดิม มีขายใช่ไหมที่ร้าน
มีขายค่ะ
ค่ะ
มีขายค่ะ
อ่านี่คือ
แล้วก็กะเพราเนื้อสรอยนะค
โอ้โ
ค่ะ
ะ
หน่าทานมาก
นี่อันนี้
อันนี้คือทุกคนถ้ามาแล้วต้องสั่งเลยค่ะ
จ้าใส่เลยไหม
คือเมนูยกทัพค่ะ
ยกทัพ
คือ
โอ้ยคุณ
ก็คือหอย
รวบรวม
ผู้ชม
ทอดแต่ค่ะ
ทุกอย่างเลยค่ะใช่ค่ะในร้าน
รวมทุกอย่าง
นี่ก็คือหอยทอดหอยนางรม
หอยนางรมค่ะ
นี่
ฮะผัด
ผัด
หอยนางรมสดๆ
ไทยหอยเชลล์
ผัดไทยหอยเชลล์ผัดไทยปูก้อน แล้วก็ผัดไทยกุ้งสดค่ะ
เริ่มต้นจานละเท่าไหร่คะ
หกสิบบาทเท่านั้นค่ะ
หกสิบบาท
หรอสั่งอะไรได้หกสิบบาท
อย่างที่เป็นปูนี่กี่ร้อยตัวเอง
ถ้าเป็นปูอะค่ะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
แล้วอย่างเริ่มต้นหกสิบบาทนี่คือผัดไทยปกติ
โอ้ก็โอเค
ผัดไทยปกติค่ะ แต่เราใช้กุ้งแห้งไซส์ใหญ่มากค่ะถ้าพี่ด้าเห็นกุ้งแห้งไอไซส์ใหญ่มาก
ไซส์ใหญ่มากคุณผู้ชม กุ้งแห้งไซส์ใหญ่มาก แต่ถ้าเกิดว่าสั่งอย่างกุ้งอย่างเงี้ย
ร้อยยี่สิบบาท
อ๋อ
ครับ
ทานได้เลยอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเนี่ยอยากจะไปทานย่าเล็กผัดไทยหอยทอดต้นตำรับเนี่ยต้องไปที่ไหน
อร่อยมาก
อ่า หลังแมคโครพระรามห้าค่ะอยู่ใช่ค่ะ
ที่พระรามห้า สั่ง Delivery อะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะชื่อว่าย่าเล็กผัดไทยหอยทอดเลยค่ะ
อืม
ค่ะนี่เบอร์ขึ้นได้แล้ว
มี Grab มี LINE MAN ใช่ไหม
ค่ะมีไลน์แมนค่ะ
สั่งได้เลยนะคะคุณผู้ชมหรือว่าโทรไปที่เบอร์นี้ เพจก็มีไปติดตามกันก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฝากร้านซะหน่อยฝากถึงหลายๆคนซะหน่อย
อืม เชิญเลยค่ะ
จริงๆน้องอายอะอยากฝากร้านนะคะก็คือด้วยความโบราณของร้านนะคะคิด
ค่ะ
อืม
ว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าน่าจะชอบอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
อ่ะแม่ลองแม่ลอง
มันเป็นความโบราณจริงๆแล้วก็อีกส่วนหนึ่งค่ะสำหรับคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีอะค่ะ ทางโรงพยาบาลบางที่อะค่ะเขาก็มารับอาหารจากน้องอายไปอะค่ะเพียงท่านแจ้งว่าเออคุณไม่สบายเป็นโรคหรือว่าเป็นมะเร็ง
แซ่บบอ แซ่บ
อืม
อย่างเงี้ยอายจะดูแลอาหารให้เป็นพิเศษ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ขึ้นด้วยค่ะ
ก็คือจะพิถีพิถันเรื่องของเครื่องปรุง
จะพิถีพิถันแม้แต่แบบอ่าน้ำปลาเราอาจจะใช้เป็นแบบอย่างอื่นนะคะในการ
ครับ
คือน้ำตรงน้ำซอสอะไรเขา
อุ๊ยมา
ใช่ค่ะ
ใช่หมดเลยอ่ะ
ตั้งใจคือระบุได้เลยว่า สมมุติว่าทำให้คนป่วยนะอะไรอย่างนี้
ป่วยใช่ค่ะส่วนมากที่ร้านเดี๋ยวนี้ target ที่ร้านก็เริ่มจะมาเป็นคนป่วยแล้วเพราะอายเริ่มจะเปิดใจแบบว่าคุยกันนะคะ
คนป่วยเยอะ ฮะ
อืมค่ะ
อยู่ไหนปลามากินร้อนๆอร่อยมาก
นี่ร้อนๆ
โอ้เนี่ยผัดไว้
โอเคครับวันนี้
จ้ามาจ้า
อันนี้ได้หลายจานเลย
ขอบคุณมากๆเนาะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะคุณอาย
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบพระคุณ
อาย
ขอบคุณค่
ค่ะพี่ขอบพระคุณ
น่ารักมากขอบคุณ
ะ
ค่ะพี่ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ
มากๆนะคะสานฝันหนูเป็นแม่ค้าผัดไทยมาก
ท่านผู้ชมครับขอบคุณที่ติดตามรายการแฉมาตลอดสัปดาห์ไม่ไปไหนฮะวันจันทร์เรากลับมาเจอกันใหม่
ค่ะ
พักผ่อนเสาร์อาทิตย์ลอยกระทงใช่ไหมมันลอยกันเสร็จแล้วเนาะ
<laughs> ใช่วันนี้ไปลอยกระทง
เนาะไปแล้วเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าผัดไทยจ้าผัด
ขอบคุณค่ะพี่
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือก